สวัสดีวันหยุดวันเสาร์ค่ะ มื้อนี้เป็นวันแม่นะคะ วันแม่ที่เมืองไทย เดี๋ยวแม่ส้มสิพาเพื่อนๆมาอัปเดตสวนแม่ส้มค่ะ ว่าเป็นจั่งใดแน่ มื้อนี้แม่ส้มบ่ได้ไปเฮ็ดงานสวนนะคะ ปกติก็ไปเฮ็ดงานสวนบักเขือเคีย จันทร์ถึงศุกร์ วันเสาร์ก็ทำสวนของเจ้าของค่ะ ผักก็เริ่มงามงามพี่น้อง ปีนี้อากาศก็บ่ดี แต่ว่าเริ่มจะมาฮ้อนช่วงนี้อะค่ะ พออากาศอันฮ้อน ผักก็เริ่มงามพี่น้องเอ๋ย สิได้ทันบ่น้อ เดือนกันยานี่ก็เข้าใบฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ใบบัวบกแม่ส้มก็งามงามพี่น้องเอ๋ย แม่ส้มก็ขยายเต็มพื้นของนี่อยู่ค่ะ ของกรีนเฮาส์อยู่ บักพริกบักหยังก็กำลังสิออกดอก อยู่ในกรีนเฮาส์ตอนนี้ก็ 32 องศาค่ะ เปิดออก คันบ่เปิดประตูออกมันสิอบฮ้อนคักพี่น้องเอ๋ย ผักแพวแม่ส้มก็งามๆพี่น้อง ขยายออกมาใส่นี่ค่ะ ผักแพวปลูกง่ายมากพี่น้องเอ๋ย ปลูกได้ค่ะ ปลูกในโรงเรือนนี่งาม ขนาดแม่ส้มขยายออกไปเรื่อยก็ยังพี่น้อง มันแตกออกมา แม่ส้มว่าสิเด็ดออกอีกอยู่มื้อค่ะ ค่ะ มื้อเนี่ย เพราะว่ามันงำบักพริกแหม อยากได้บักพริกมากก็บักพริกเจ็ดสีจ้อยพี่น้อง เวลาสุกมันสิเป็นเจ็ดสีค่ะ ผักแพวพุ้นนะ สูงอาดลาด แข่งกันใหญ่ แข่งกันสูง ตามพื้นตามหยังก็มีบัวบกค่ะ ฝั่งพุ้นก็มีผักไทรมะระขี้นกแหมพี่น้อง ปลูกผสมปนเปกันไป ญาติกันใหญ่ มะกรูดก็มีแม่ส้มเพาะ ฝั่งนี้ยังต้นน้อยอยู่ ฝั่งพุ้นใหญ่แน่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผักกำลังสิงาม ใหญ่ให้ทันบ่น้อพี่น้องเอ้ย มะระกินกับใบบักใหญ่พี่น้อง งามงาม พริกก็กำลังสิเป็นหมาก เบิ่งแม่ส้มสิพาเพื่อนๆเบิ่งพริกเด้อ พริกอีหยังพี่น้องเอ้ย หน่วยยาวอัดลาด บ่แม่นพริกอันนี้บ่ แม่ส้มก็จำสายพันธุ์บ่ได้ มันหลายสายพันธุ์โพด เอาเมล็ดพันธุ์มาที่เมืองไทยเนาะค่ะ สมปนเปกันแหมพี่น้อง จำบ่ได้ ตอนปลูกก็ใส่สัญลักษณ์ใส่ชื่อไว้อยู่ พอเอามาลงแปลงใหญ่จักเป็นหยังเป็นหยังบัดเนี่ย <laughs> ต้นใดมันงาม ต้นใดมันงามแม่ส้มก็สิเอาพันธุ์ไว้เนาะค่ะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ้น พุ้นแหม บักพริกแหม พันธุ์อีหยังพี่น้องรู้บ่ แม่ส้มก็จำบ่ได้ นี่แหม สีม่วงเลย ฝั่งนี่ก็สูงฮอดแอวพุ่นบักพริกกำลังสิเป็นดอกฟังนะ <coughs> อันนี้เป็นพริกช่อดอกไม้แม่สมเนาะค่ะ3 ปีแล้วหน้าหนาวแม่สมยกเข้าไปใน บ้านนี่แหละ ดกดกพี่น้องแม่สมเด็ดกินเรื่อยเด้แต่ช่วงนี้บ่ได้เด็ดเพราะว่าสิเอาพันธุ์มันเนาะค่ะ ผักบุ้งเย็นตาโฟแม่สมก็มี ผักบุ้งเย็นตาโฟกะเพราผักชีใบเลื่อย มีสุอันสุแนวเอาโลดตอนนี้ <laughs> โหระพาตามพื้นก็มี ผักชีป้อมเนาะค่ะนี่ผักชีป้อมผักชีกินไหม จริงๆมันปลูกนอกโรงเรือนได้ค่ะผักชีป้อมมันทนหนาวได้อยู่ แต่ว่าแม่สมสิเอาเมล็ดพันธุ์มัน ก็เลยเอามาปลูกในโรงเรือนให้มันได้เมล็ดเร็วๆค่ะ โอ้ย พาไปเบิ่งบักแตงเด้อพี่น้องเอ้ยบักแตงหน่วยบักใหญ่ บักแตงอันญี่ปุ่นแม่แตงนี่แม่ สิได้เด็ดไปกินแล้วพี่น้อง เห็นไหม ตอนเป็นดอกละหลายหลายมันนั่นมีสุงาเลยเด้พี่น้องเนี่ย พอตอนเริ่มใหญ่ไม้มันเหี่ยวจังซี่แหม ถามมันเจ้านายอยู่สวนเพิ่นว่าบักแตงมันสิมักต้องให้ปุ๋ยให้ อาหารมันดีๆเด้มันมักดินดีพะนะ สงสัยบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันบ่แม่สมใส่แต่น้ำหมักชีวภาพค่ะ ปลูกนี่ก็บ่ได้ใส่ อิหยัง อันนี้ก็เป็นมะระแมวเนาะค่ะมะระแมวนี่แหม แม่สมเคยลงให้เพื่อนๆเบิ่งใน YouTube แล้วล่ะ มะระแมวที่แม่สมซื้อมาจากร้านตุรกีแล้วเอามา ทำพันธุ์เองค่ะเอามาทำพันธุ์เอง นี่มีอยู่3 ต้น ตอนนั้นมันก็งอกมาหลายอยู่ ไปจอบเบิ่งมันดุโพดแกะเบิ่งมัน มันก็นานปงแท้พะนะมันกำลังสิปงตายจ่อยไป ดูแลมันดีหลาย <laughs> นี่พี่น้อง กะเพราแดงก็งามงามพี่น้องเอ้ยกำลังสิงาม ดูผักบุ้งเย็นตาโฟ เป็นตะกรอบเป็นตะแซ่บเนาะ มีสุอันสุยางเอาโลด นี่ค่ะ นี่เป็นใบมะกรูดของแม่สมเนาะค่ะเนี่ยมีหลายต้นอยู่พี่น้องเกือบ10 ต้นอยู่ อันนี้ก็เป็นพริกช่อดอกไม้เห็นบ่งามงามแม่สมปลูกลงพื้นนี่ นี่ละ งามงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาเบิ่งบักพริกอีกมุมนึง โอ้ยหน่วยหลากดินเลยพี่น้องต้นเตี้ยๆแหม นี่พันธุ์อย่างน้อนี่หน่วยใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ อัดลาดอัดลาดอยู่ ป้าดบักพริกลองชิลีเห็นบ่นี่แหม ผู้ใดรู้เนาะเพื่อนๆผู้ใดรู้พุ่นแหม ปานงูเขียวรถพี่น้อง ปานงูเขียว โอ้ย ได้กินให้บ่น้อ งามขึ้นงามขึ้นพ้อแดด โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งใด โอกาสหน้าพามาอัปเดตเบิ่งใหม่ พามาอัปเดตสวนน้อยใหม่ นี่พี่น้อง บัวบกสะออนสะออนปลูกง่ายๆ พี่น้อง ว่าแต่เพาะเมล็ดมันได้แล้ว บัดนี้ว่าแต่เอาลงดิน บัดนี้ลามไป อันนี้เป็นผักกันจองเด้อพี่น้องเด้อ แม่สมว่าสิแปะอยู่มื้อนี้ มันสิทันบ่บุ แต่ว่าลองเบิ่ง พุ้นแม่สมเอาแปะพี่น้อง เอาแปะลงพื้นพุ้นน่ะ มันลามไปแหมพี่น้องเอ๋ย พุ้นน่ะ เก็บกินเรื่อยเด้อน่ะ ลามไปแหม โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ พามาชมสวนหน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ